Coaching Conversation Episode 1 The Coaching Habit กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วค่ะ หลังจากที่รอคอยกันนะคะ ปีที่แล้วค่ะพี่วาจัดไป2รุ่นค่ะ รุ่นแรกนะคะ จัดทางซูมค่ะ มี พี่ มณีรัตน์กับพี่รัชนีนะคะ มาเป็นเพื่อนร่วมเดินทางมาเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่คำถามค่ะ และในรุ่นที่2ค่ะ มีคุณรันกับคุณทิพย์ค่ะ มาฝึกวิทยายุทธนะคะ เป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่คำถาม ณห้องอบรม at T-Force ของพี่วานะคะ เพราะฉะนั้นปีนี้ค่ะฤกษ์งามยามดีครบ1ปีพอดีค่ะ ก็ได้ฤกษ์เปิดรุ่นที่3ค่ะ และที่พิเศษพิเศษพิเศษมากๆค่ะ ไม่เหมือนเดิมและไม่เหมือนใครคือ เปิดสอนทาง Facebook Group นะคะ เพื่อให้รองรับกับสถานการณ์พวกเรานะไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกล เรียนตอนไหนก็ได้ค่ะ เรียนทุกที่ทุกเวลาได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ พี่ว่านำคลิปนะคะ ไปมอบให้ถึงบ้านเลยค่ะ ผ่าน Facebook Group นะคะ วันนี้เริ่มเปิดแล้วค่ะ เริ่มเปิดปฐมฤกษ์ในรุ่นที่ 3 และพร้อมที่จะรับเพื่อนๆเข้ามาสู่ Facebook Group นะคะ มาร่วมเรียนรู้กันค่ะ พร้อมๆกับการ ทบทวนนะคะการพูดคุยและเปลี่ยนกันที่จะมีขึ้นเป็นระยะระยะตามความพร้อมของผู้เรียนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ว่าขออนุญาตเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ที่ยังไม่รู้จัก The Coaching Habit หนังสือเล่มนี้ค่ะ มีคำถามหัวใจหลักอยู่ 7 คำถาม และมีสุดยอดเคล็ดวิชาในการตั้งคำถามอยู่ 8 เคล็ดวิชาค่ะ เพราะฉะนั้นไม่รู้ไม่ได้นะคะ และรู้แล้วไม่จำเป็นต้องไปเป็นโค้ชค่ะ คุณไมเคิล ผู้แต่งหนังสือเล่มนี้บอกว่า ต้องการให้ ผู้นำในองค์กรหัวหน้างานนะคะ ได้เรียนรู้ทักษะการตั้งคำถามที่นำไปใช้ในเวลาสั้นๆ และได้ผลลัพธ์อย่างแน่นอน พี่ว่ามั่นใจค่ะ เพราะทั้งสองรุ่นได้รับการพิสูจน์แล้วว่านำไปใช้แล้วได้ผลค่ะ เพราะฉะนั้นเชิญชวนนะคะ พิเศษและสุดพิเศษสำหรับปี 2564 ที่ยังเหลืออยู่ประมาณ 1 เดือนครึ่งนี้นะคะ พี่วามีโปรโมชั่นพิเศษค่ะสำหรับให้เพื่อนสนิทมิตรสหายนะคะ เนื่องในปีนี้ค่ะ เป็นปีที่พี่วาครบ 60 ปีค่ะ <laughs> เปิดเผยอายุนะคะ และสำคัญคือในเดือนนี้ค่ะ พฤศจิกายนเป็นเดือนเกิดของพี่วาเช่นเดียวกันนะคะ 60 ปีนะคะ ค่าอบรมลงท้ายด้วย 60 ค่ะ 60 นะคะ แล้วตัวหน้าควรจะเป็นเท่าไหร่ดีคะเพื่อนๆ ตัวหน้าจะเป็น เลขอื่นใดไม่ได้เลยนอกจากเลข 9 ค่ะ เพราะ หมายถึงความก้าวหน้านะคะ ก้าวหน้าของพี่วาค่ะ และก้าวต่อไปค่ะ ก้าวต่อไปอย่างมั่นคงและมั่งคั่งนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคะ เรียน The Coaching Habit ใน Facebook Group เรียนที่ไหน เรียนตอนไหน เรียนเมื่อไหร่ เรียนกับใครนะคะ เรียนได้ถึงธันวาคม 2565 ค่ะ ในอัตรา ค่าอบรมนะคะ 960 ค่ะ 960 เท่านั้นค่ะ ขออนุญาตใช้เลขมงคลนี้นะคะ เป็นการเปิดประเดิมนะคะคอร์สใน Facebook Group ของพี่วาเป็นครั้งแรกค่ะ เลขมงคล นำเสนอให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่สมัครเข้ามาอบรมภายในปี 2564 นี้เท่านั้นค่ะ ยินดีนะคะ เพื่อนๆทักทายมาคุยกับพี่วาได้ว่ามันคืออะไรเรียนแบบไหนเรียนอย่างไร นะคะ แล้วมีอะไรพิเศษให้เพื่อนๆบ้าง ทักทายมาคุยกันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ